เขามาขอเงินซื้อข้าวสารครับ พอดีเขาไม่มีข้าวสาร น่าจะไม่มี ถ้าโกหกให้ผมตายเลย อืม โอ้โห น่าสงสารเนาะ นี่นะ เฟซเขา เฟซน้องเขา
ชัยภูมิ
ถ้า <laughs> อยู่ชัยภูมิ นี่แหละ อ่ะ ทุกคนมี เอฟ ซี อยู่คนหนึ่งครับ อ่า นี่นะ เขาบอกว่า พี่ครับ ผมขอข้าวสารหน่อยครับ นี่ เขาบอกว่าเขาไม่มีข้าวกินนะ เดี๋ยว ผมโทรหาเขาก่อน เป็นยังไง มันเป็นยังไง ไหนขอโทรหาหน่อย เขาทักมาหาผม อ้าว วางสายทำไมอ่ะ โทรไปหน่อย เขาว่าเขาไม่มีข้าวกินนะทุกคน เขาแม่เขาป่วยเขาว่างั้น เขาทักมาในเพจผม ฮัลโหลครับ อ้าว ไม่มีเน็ตพี่ อ่า
ไม่มีเน็ตพิมพ์ก็ได้
<laughs> เราจะเอาไงเนี่ย ผมจะถามหน่อย แล้วทำงานอะไรครับ งานอะไร อยู่ครับ อ่า เดี๋ยวผมถามหน่อยนะ ถ้าเดือดร้อนจริงๆนะผมช่วยนะทุกคน ผมช่วยนะ แต่อย่ามาโกหกผม
เดินทางไปก็ติดแล้ว
เดินหาปลาครับ ไม่มีเงินสักบาทเลยล่ะ โอ้โอ้ นี่ตอนนี้ผมอยู่หน้างานครับ พอดีเขาเขาหาปลา อยู่บ้านกับใครบ้าง มี เขาหาปลาเลี้ยง เลี้ยงครอบครัวหรือเปล่า แล้วไม่ได้ทำงานเนาะ น่าจะไม่มีเงิน นี่เขาหาปลาอยู่ พ่อเสียชีวิตแล้ว อยู่กับแม่แล้วครับ เหลือแม่ครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล เดี๋ยวผม <coughs> โอ้ เดี๋ยวผมขอถามประวัติหน่อย อันนี้ผมไม่ได้มาอะไรนะ ผมแค่อยากรู้ ว่าผมต้องช่วยแบบไหน อยู่กับแม่ อ๋อ แม่เป็นไรครับ เป็นไรครับ <coughs> น่าจะคนนี้หรือเปล่าที่โทรมาหาผมแล้วบอกว่า อ่า ขอทำงานด้วยหน่อย ตอนนี้ลำบากไม่มีงานทำ ผมก็เลยบอกว่า อ่า ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานครับ ผมรถผมก็จอดนะทุกคน น่าจะคนนี้แหละ ดูทรงไปแล้ว เขามาขอเงินซื้อข้าวสารครับ พอดีเขาไม่มีข้าวสาร น่าจะไม่มี นี่กำลังเป็นมะเร็งครับ อ้าว โอ้ ตอนนี้ไม่มีข้าวสารเหลือเลยเหรอครับ เหรอครับ เดี๋ยวขอถามหน่อย อย่าโกหกผมนะ เออ ผมนะ เดือดร้อนจริงๆ จริงๆ ถ้าโกหกให้ผมตายเลย อืม โอ้โห น่าสงสารเนาะ แต่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมช่วยก็ได้ ผมช่วยพอที่ช่วยได้นะทุกคน ขอ ขอ เลขบัญชี หน่อยครับ
มันคือคอยนัดเลย
เนี่ย เรียวๆเลยครับคลิปนี้ ไม่มีตัดต่อ ถ้าลำบากจริงๆผมก็ <coughs> พร้อมที่จะช่วยนะครับผม แต่ถ้ามาโกหกผมนี่ <laughs> อย่าเอาเลยครับ อย่า อย่า อย่ามาเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยว เพราะว่าถ้าโกหกพี่ให้ผมตายเลยครับ อ่ะ ถ้าเดือดร้อนจริงๆ เดี๋ยวผมช่วยครับ เดี๋ยวผมขอถามหน่อยว่าอยู่จังหวัดไหน ไหนครับ ขอถามหน่อย ขอขอให้ตายเลยนะ <laughs> บางคนก็ลำบากจริงครับ เราก็ชัยภูมิ อำเภออะไรครับ อำเภอ อะไรครับ ตอนนี้เขาหาปลาครับ หาปลาไป <laughs> ทำกินเนาะ เอ่อ เดี๋ยว อำเภอเมืองครับ โอเค นี่นะทุกคน ไป ผมก็สงสารอยู่นะ เดี๋ยวผมโอนให้ ยืนยัน นี่นะทุกคน แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับผม คือผมจะบอกว่า เนี่ย เรามีมือมีตีน เราก็ ต้องหางานครับบางทีเนาะก็อยากให้พากันหางานนั่นแหละหางานทำ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นเนาะแต่นี้เคสนี้ผม ผมช่วยเหลือครับผม เห็นเขาโทรมา โทรมา ของานทำกับผมเนาะคือผมไม่มีงานทำแต่ผมก็ เออ โอนให้ นี่ครับ ผมให้เขาได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ สู้ๆนะพี่ แล้วก็หางานทำด้วย หางาน ทำ ด้วย อย่าไปเดือดร้อนคนอื่น ไป
คลิปเบอร์
เดือด ร้อนคน อื่น เพราะไม่มีใคร นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้นะทุกคน ผมจะไม่ลืมพี่ <laughs> นั่นแหละผมอยากให้กำลังใจทุกคนครับที่กำลังเดือดร้อนเนาะ
โอ้
เนี่ยพี่น้อย อ่า ผมถามพี่หน่อย เอาอย่างนี้เลย อ่ะ พี่ไม่มีตังค์จริงๆเนี่ยพี่ทำยังไง
โอ้ยต้อง ทุกคนอ่ะมันต้องจนมุมจริงๆเนี่ยเขากล้าขอคนอื่นอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
อันนี้เขาโทรมาเลยนะผมเขาโทรมาหาผมบอกว่า อ่า พี่ผมขอทำงานด้วยหน่อย ผมไม่มีงาน ผมไม่ได้ลงงานผมไม่ได้ทำงานด้วย แล้ว <laughs> แม่เขาบอกว่าแม่เขาป่วยเป็นมะเร็งพ่อเขาเสียแล้ว เขาหาปลาไม่ เขาไม่ได้มาขอตังค์หรอกเขาบอกว่าเขาขอข้าวสารหน่อย เขาไม่มีข้าวกินเขาว่าอย่างนี้
อืม ใช่บางคน บางคนลำบากก็ลำบากจริงๆนะ
เออ ลำบากก็ลำบากจริงๆนะถ้าเขาไม่มีเขาก็ไม่กล้าขอหรอกนอกจากมิจฉาชีพเนาะ
ใช่เขาอาจจะ เขาอาจจะจนมุมแล้วเขา
เออ
คิด คิดได้
แต่ ถ้าน้องได้มาดูคลิปนี้นะครับผมก็อยากให้น้อง อ่าหางานได้เร็วๆเนาะแล้วก็ทำงาน ไอ้เงินเนี่ยผมไม่เอาคืนหรอกแต่เออให้ไปต่อยอดเนาะ เผื่อได้กินข้าวกินอะไรอิ่มๆแล้วหางานเนาะ จะได้ ไป ดูแลแม่แม่ก็เป็นมะเร็งด้วยแล้วก็ หางานแล้วก็อย่าไปหาเสพยงเสพยาไม่เอานะทุกคน ไม่เอาอันนี้ไม่ดีไม่แนะนำนะทุกคน ทำงานก็คือทำงาน หางานทำครับแถวนั้นก็น่าจะมีงานทำแหละ ไป ร้านอาหารไปขอเขาล้างจงล้างจานก็ได้ มันละ ร้อยสองร้อยอยู่ที่คุณจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นแหละ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีงานเนาะถ้ามันจนจริงๆอ่ะจนตรอกจริงๆอ่ะ มันไม่มีทางจนตรอกหรอกพี่บางทีอ่ะมันก็ต้องมีหาทางออกจนได้เลยเนาะ อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำแต่เคสนี้ผมก็ให้กำลังใจเนาะไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับให้กำลังใจทุกคนแหละ ช่วงนี้มันลำบาก จริงๆ